คุณผู้ชมครับ ผมกำลังยืนแอบอิงอยู่กับสิ่งที่คุ้นหน้าคุ้นตาดี นั่นคือปรินเตอร์นั่นเอง ถ้าพูดถึงประวัติศาสตร์วงการการพิมพ์นะครับ ยุคใหม่เนี่ยเราก็แบ่งกันได้อยู่ สอง ฝ่ายก็คือ laser printer แล้วก็ inkjet printer นะครับ โอ้โหสองสิ่งนี้อยู่คู่กับออฟฟิศสำนักงานมาอย่างยาวนาน แต่ล่าสุดคุณผู้ชม HP สั่นสะเทือนวงการการพิมพ์อีกครั้ง ด้วยการคิดค้นเทคโนโลยีใหม่ที่ตั้งชื่อว่า PageWide สิ่งนี้เป็นการหลอมรวมข้อดีจาก Inkjet Printer และ Laser Printer มารวมกัน เพื่อทำให้เกิดความเร็วในการพิมพ์ที่เร็วมากขึ้นด้วยครับคำว่าพิมพ์งานเร็วมากของ HP PageWide เร็วขนาดไหน ก็เร็วในระดับวินาทีละ หนึ่งแผ่นครับ โอ้โห เหลือเชื่อนะฮะว่า HP PageWide Manage Color เอ็ม เอฟ พี พี เจ็ดเจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์ แซด นะครับ ณ เวลานี้พิมพ์ได้เร็วขนาดนี้เลยทีเดียว โอ้โห งานพิมพ์นี่คุณภาพออกมานะฮะ ก็ใช้คำว่าแผ่นละวินาทีอ่ะคุณผู้ชม เพราะว่าสเปคจริงๆก็คือ หกสิบ หน้าต่อนาที แต่ในตระกูล PageWide ของ HP ยังมีเร็วกว่านี้อีกนะครับ ไม่ถึงวินาทีก็สามารถทำได้ และความเร็วที่ว่านี้ไม่ว่าสีหรือขาวดำเป็นความเร็วที่เท่ากันด้วย โอ้โห สุดยอด แถมที่สำคัญเป็นครั้งแรกในตระกูลของ PageWide ที่จัดไซส์ใหญ่ขนาดถูกใจอย่าง เอ สาม ออกมาด้วย ว้าว ใครที่ชื่นชอบกระดาษไซส์ใหญ่แบบนี้ถูกใจแน่นอนครับทำไม HP PageWide ถึงพิมพ์งานได้เร็วแบบนี้ เพราะหัวพิมพ์แบบพิเศษครับที่เรียกว่า Print Bar หัวพิมพ์ตัวนี้ติดตั้งแบบ fix ตายตัวในเครื่องเลย แผงหัวพิมพ์นั้นกว้างเท่าหน้ากระดาษเลยครับ ไม่ได้เป็นหัวพิมพ์หัวเล็กๆ ที่วิ่งซ้ายไปขวา วิ่งฉับฉับฉับตามแนวกระดาษเหมือนเครื่องพิมพ์ inkjet ทั่วไปอีกแล้ว ซึ่งแนวของหัวพิมพ์ที่กว้างเท่าหน้ากระดาษนี้ มีหัวพิมพ์เล็กๆ หลายหมื่นหัว สามารถจะสร้างหยดหมึกพุ่งลงกระดาษแบบแม่นยำยังกระจับวางมากกว่า สิบ ล้านหยดต่อวินาทีเลยนะครับ ทีนี้เข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมเราถึงเรียกเทคโนโลยีนี้ว่า HP PageWide เมื่อหัวพิมพ์เป็นแบบ fix แบบนี้ก็จะมีเพียงกระดาษเท่านั้นแล้วล่ะครับ ที่จะฟับวิ่งผ่านอย่างไวผ่านพายุน้ำหมึกของ HP PageWide Manage Color เอ็ม เอฟ พี พี เจ็ดเจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์ แซด ตัวนี้แหละครับ โอ้โห ต้องยอมรับเลยนะครับว่าการผ่านไวแบบนี้ก็ทำให้ได้ภาพที่คมชัดแบบนี้ คุณผู้ชมครับ มันพิมพ์สูงสุดได้ถึง สามหมื่น แผ่นต่อเดือนยังไงก็พอนะครับ แถมยังมีต้นทุนการพิมพ์ที่ถูกกว่าเลเซอร์ปรินเตอร์สีเดิมถึงเกินครึ่งนะครับ โอ้โห ถือว่า HP PageWide นี่นำเสนอความถูกที่คุ้มค่ามากขึ้นอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน คุณผู้ชมอยากจะให้พิสูจน์ทราบกันนะครับ หมึกดำนี้นะครับปริ้นได้ สองหมื่น แผ่นต่อตลับ ในขณะที่หมึกสี ซี เอ็ม วาย นี้เมื่อรวมกันแล้วสามารถปริ้นได้ หนึ่งหมื่นหกพัน แผ่นต่อชุดเลยนะครับ ถูก และคุณภาพงานพิมพ์เป็นยังไง ปกติแล้วสองสิ่งนี้ไม่เคยมาคู่กันนะครับ แต่พิสูจน์กันแบบนี้ดีกว่า คุณผู้ชมครับ เอาคุณภาพงานพิมพ์ตัวอักษรก่อน โอ้โห อันนี้ดูด้วยตาคมเหมือนเลเซอร์ปรินเตอร์นะครับ ความคมได้นะครับ นี่ความคมทุกอย่างออกมา แถมเรื่องภาพ นี่ภาพคุณภาพที่ได้ เหมือน inkjet โอ้โห นี่คุณผู้ชมภาพออกมาสวยงามมาก อยากจะบอกว่าไซส์ที่สามารถพิมพ์ได้เนี่ยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น เอ สาม เอ สี่ หรือเล็กกว่านั้นสามารถพิมพ์ได้เช่นเดียวกัน แต่อันนี้อย่าไปเทียบกับ photo printer นะครับ เพราะมันคนละประเภทกัน ยังไงภาพจาก photo printer ก็สวยกว่า แต่ทีนี้ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่างานพิมพ์สีณปัจจุบันนี้นะฮะ อยากให้พิสูจน์ทราบกันว่า มันกันน้ำได้แล้วนะฮะ หมดยุคของตัวทำละลายที่เป็นน้ำ ฉะนั้นณวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบนี้นะฮะนี่จะมีเพียงกระดาษเท่านั้นที่ชื้นนะครับ ส่วนภาพจะไม่มีทางเลอะเลือนได้เลย เนื่องจากว่าณวันนี้ เอช พี ใช้เทคโนโลยีของตัวทำละลายที่ไม่ใช่น้ำอีกต่อไปแล้ว เป็น pigment base นะฉะนั้นแน่นอนครับ ตัวโพลิเมอร์นี้จะเคลือบไว้นะครับ จะไม่ทำให้สีเนี่ยเลอะไปกับน้ำที่มาจากความชื้นภายนอกแน่นอนนะครับ ฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราการันตีได้เลยว่ามันสุดยอดจริงๆ แน่นอนว่า HP Page Wide Manage Color เอ็ม เอฟ พี พี เจ็ดเจ็ดเจ็ด สี่ศูนย์ แซด เป็นเครื่องพิมพ์ multifunction ก็ต้องมีความสามารถทั้งถ่ายเอกสาร สแกนเอกสาร รวมถึงส่งแฟกซ์รวมอยู่ในเครื่องเดียวกันจบเลยทีเดียว รวมถึงฟังก์ชันจำเป็นอย่างการพิมพ์สองหน้าแบบไม่ต้องกลับกระดาษเอง นี่ หรือสแกนเอกสารเป็นปึกผ่านตัว auto feeder ด้านบน ซึ่งสแกนได้สองด้านพร้อมกันก็ทำได้ แถมยังสั่งพิมพ์งานผ่านเครือข่ายไร้สาย คุณจะสั่งพิมพ์จากสมาร์ทโฟนก็ย่อมได้ รองรับระบบ AirPrint ที่เป็นมาตรฐานกลาง มี เอ็น เอฟ ซี ให้คุณแตะพิมพ์ได้โดยง่าย นี่ หรือองค์กรไหนจะพิมพ์ผ่านการต่อสายแลนคุณก็ทำได้อย่างเดิมแหละครับ เรื่องการบำรุงรักษาครับแหมของแบบนี้ก็จำเป็นต้องรู้นะครับ เพราะว่ามันเป็นของใช้หลายมือ คุณผู้ชมครับ ณ วันนี้วิธีการแบ่งตลับหมึกนะฮะ นี่แบ่งไว้แบบนี้ อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าไม่ว่าจะเป็นสีดำนะนี้ตลับใหญ่หน่อยนะฮะ หรือจะเป็นสีนะครับ คนทั่วไปส่วนใหญ่สับสนในเรื่องการจะใส่สลับกันโน่นนี่นั่นนะครับ นี่แต่เอ๊ะทำไมอึ๊บ คุณผู้ชมครับ พอใส่สลับกันนี่ฮะ อันนี้ใส่ถูกสี แต่พอใส่สลับใส่ไม่ได้ฮะ เพราะว่า เอช พี นี่ออกแบบไว้แล้วว่าแต่ละช่องจะมีสลักโดยเฉพาะของมันนะครับ ฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณไม่สังเกตสี คุณก็ยังเสียบถูกอยู่ดีนะครับ โอ้โห ดีกับคนตาบอดสีมากเลยนะเนี่ย แต่ตลับนี้นะครับ ผมมีความรู้สึกในการที่ขยับเขยื้อนเนี่ยว่ามันเป็นน้ำอยู่ภายใน แน่นอนว่าอันนี้คือน้ำหมึกอ่าเป็นน้ำหมึกที่ตัวทำละลายไม่ใช่น้ำอย่างที่บอก ฉะนั้นกันน้ำได้ แต่ข้อดีของมันก็คือว่ามันไม่มีฝุ่นฟุ้งกระจายไปในบรรยากาศสำนักงานเหมือนกับเครื่องพิมพ์เลเซอร์ และที่สำคัญกว่านั้น มันไม่มีกลิ่นครับ เฮ้ย เรื่องจริง มันไม่มีกลิ่นจริงๆ โอ้โห คุณผู้ชม อันนี้ถือว่ารักโลกอย่างมากเลยทีเดียว แล้วก็ และเนื่องด้วยอุปกรณ์งานพิมพ์เป็นแบบ fix ตายตัวไม่ต้องเคลื่อนหัวไปไหน ฉะนั้นความเสี่ยงต่อการซ่อมต่ำมากๆนะครับ อยากจะบอกว่าถ้าปรินเตอร์ต่อไปนี้ในโลกยุคใหม่จะไม่เสียอีกแล้ว งานพิมพ์ของคุณก็จะต่อเนื่องไม่มีสะดุด ไม่เสียงานไม่เสียเวลา แถมที่สำคัญนั้นถูกกว่าเร็วกว่าประหยัดไฟกว่าและประหยัดเวลาด้วยว้า ใครสนใจก็ติดต่อ เอช พี ได้เลยจ้า แต่ในตระกูล HP Page Wide นี้ไล่ระดับราคากันตั้งแต่ สองหมื่นห้าพัน ไปจนถึง หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน นะครับ โอ้โห ถ้าไม่อยากซื้อสดก็ยังมีรูปแบบการเช่าซื้อแล้วก็เช่าใช้เอาให้เหมาะกับธุรกิจของคุณครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ เอช พี ฝั่ง Printer นี่ก็มี solution ออกมามากมายหลายพันรูปแบบ ถ้าเกิดคุณดูรีวิวนี้แล้วจะสนใจติดต่อ เอช พี ผมก็จะดีใจมากเลยนะเนี่ย สนับสนุนข้อมูลโดย